โอ้ Hi Stranger มา part นี้ผมไม่ได้จะมาเล่นเกม ให้พวกคุณดูหรือมานั่งบ่นเรื่องราวสุดแสนน่าเศร้า ที่เกี่ยวกับชีวิตของผมว่าผมเคยผ่านอะไรมาบ้าง แต่มา part นี้จะแตกต่างออกไป ซึ่งช่องผมไม่เคยทำมาก่อน นั่นก็คือการสปอย comic เรื่องหนึ่งที่ผมชื่นชอบนั่นเอง ซึ่งใน comic ที่ผมกำลังจะเล่าต่อจากนี้จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างผู้ใหญ่มากๆ ซึ่ง comic นี้จะออกแนวแบบแฟนตาซี มีเอ่อพวกเอเลี่ยน แล้วก็เทพเจ้า อ่าอยู่ในช่วงยุคอนาคตอะไรประมาณนั้น แค่ฟังดูก็แปลกแล้วใช่ไหม โลกอนาคตที่มีพระเจ้าด้วย ซึ่ง comic นี้เป็นผลงานของ Tentacle Monster Chu และอยู่ในสังกัดของ Studio Q p l a t ซึ่งเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อจากนี้จะเป็นเรื่องราวเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของจักรวาลที่แสนกว้างใหญ่ ในจักรวาลของ comic เรื่องนี้ ซึ่ง comic นี้จะเล่าเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ดันบังเอิญไปเจอเรื่องร้าย และเรื่องร้ายนั้น ก็ดันติดตัวนางมาเป็นเวลานาน ไอ้ที่บอกว่าติดเนี่ยหมายถึงติดตรงช่วงล่างเอ่อแถวๆเรื่องราวมาเริ่มต้นที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง มีผู้หญิงสองคนที่กำลังนั่งอยู่ตรงม้านั่งกำลังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องติ่มซำกันอยู่ และจากทางซ้ายนี่คือตัวละครเอกของเรา นางมีชื่อว่าเอ็ดนาคาริสาวผู้โชคร้ายที่ผมพูดถึงเมื่อก่อนหน้านี้ เอ็ดนาที่กำลังนั่งฟังเพื่อนตัวเองกำลังสนทนาเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองที่เอาแต่พูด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 แล้วไม่ยอมหยุดสักทีหนึ่งและเอาแต่พูดถึงเรื่องติ่มซำอยู่ได้นะ แต่เอ็ดนากลับไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องที่นางเล่าให้ฟังเลย สิ่งที่อยู่ในหัวของนางเอาแต่คิดอยู่อย่างเดียวก็คือทำไมเพื่อนของตัวเองนั้น ถึงได้ และในระหว่างนั้นที่สองคนนี้กำลังนั่งคุยกันอยู่ ก็เกิดแสงประหลาดอะไรบางอย่างขึ้นมา ตรงจุดที่เอ็ดนากำลังอยู่ ทุกๆอย่างหยุดนกที่บินผ่าน ก็หยุดอยู่กับที่ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมทุกๆอย่างถึงได้หยุดและไม่ขยับเขยื้อน ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนนี้ เป็นฝีมือของเอ็ดนา เอ้ย Stranger อันนี้ผมต้องขอโทษเลยนะที่ต้องขัดจังหวะ แต่พอดีว่าเนื้อหามันค่อนข้างที่จะผู้ใหญ่ไปหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะดูต่อหรือฟังต่ออะไรก็ได้ ให้ไปฟังต่อที่แฟนเพจของเราทาง Facebook เท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงอะนะ ก็สามารถรับชมได้เลย เพราะผมจะวางไว้ตรงใต้ description ด้านล่างและตรงคอมเมนต์ เพียงแค่คลิกเดียวก็จะพาไปที่คลิปนั้นเลย